รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบะรอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับคุณครูพี่ตาลเหมือนเดิมค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 นั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทำใบกิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหม ที่เป็นลูกบอลสีแดงใช่ไหมคะ นั่นคือใบกิจกรรมอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ การแยกจำนวนนั่นเองนะคะ การแยกจำนวนของเราเมื่อครั้งที่แล้วเราแยกจำนวนเลขอะไรไปเด็กๆจำได้ไหม เราแยกจำนวน 5 และ 6 ไปใช่ไหมคะ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแยกจำนวนเหมือนเดิมค่ะ แต่เรามาดูซิว่าวันนี้จะเป็นตัวเลขอะไรนะคะ ในใบกิจกรรมอะไรคะ เท่าไหร่กับเท่าไหร่นั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ใบกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มใบกิจกรรมใหม่ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วจำได้หรือเปล่า การแยกจำนวนใช่ไหมลูก การแยกจำนวนนะคะ การแยกจำนวน เดี๋ยวคุณครูเขียนข้างบนให้เด็กๆดูก่อนเนาะ การแยกจำนวนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ การ แยกจำนวนครั้งที่แล้ว เราแยกจำนวน 5 และ 6 ใช่ไหมคะ เราแยกจำนวน 5 และ 6 จากอะไรคะ เราแยกจำนวน 5 และ 6 จากนี่ใช่ไหม ลูกบอลใช่ไหม ลูกบอลสีแดงนั่นเองนะ ก็คือเอาลูกบอลนี้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมคะ 1 2ใช่ไหมคะ แล้วก็ 3 เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นอะไรคะ 1 2 ใช่ไหม มันก็จะได้อะไรคะ 3 กับ 2 นั่นเองค่ะ 3 กับ 2 ใช่ไหมคะ แล้วน้องดูข้างล่างนะคะให้ลูกบอลสีแดงมา 1 ลูกใช่ไหม ทีนี้เป็นยังไงคะ 5 แยกเป็น 1 กับอะไรลูก ให้ได้ 5 ใช่ไหมที่น้องตอบกันมาก็คือ 4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็วาดวงกลมสีแดงลงไปเลย 4 ลูกด้วยกัน นี่คุณครูระบายสีให้นักเรียนเห็นเลยนะ 4 ใช่ไหมคะ 5 แยกเป็น 1 กับ 4 ใช่ไหมคะ นี่ 1 กับ 4 ก็คือ 5 นั่นเอง เอ๊ะ วันนี้เรามาดูซิ ว่าใบกิจกรรมของเรานะคะ เท่าไหร่กับเท่าไหร่เนี่ย จะเป็นเลขอะไรนะ เด็กๆเขียนความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ใบกิจกรรมที่เท่าไหร่เอ่ย ใบกิจกรรมที่ 10 นั่นเองเนาะ ใบกิจกรรมที่ 10 เท่าไหร่กับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คำสั่ง เดี๋ยวเด็กๆมาดูคำสั่งไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำสั่งก็คือว่าแยกจำนวนเนาะ แยกจำนวนและอะไรคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการแยกจำนวนนั่นเองนะคะ เขียนมาอีกสักหนึ่งครั้ง การแยกจำนวน การแยกจำนวนใช่ไหมคะเด็กๆ นี่เลยนะคะ วันนี้เรามีเลขอะไรบ้างเอ่ย เรามีเลข7นะ เรามีเลข7 เรามีเลข8 แล้วเราก็มีเลข9นะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆแยกจำนวนและเติมตัวเลขลงในช่องว่าง น้องๆดูซิว่าตรงนี้คือเลขอะไรลูก เลข7ใช่ไหม 7หมดเลยนะคะ แต่เวลาเราแยก จำนวนออกมานะคะ น้องๆลองดูซิว่าในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ลูกบอลทั้ง7ลูกนี้เราจะแยกอะไรได้บ้างนะคะ เราจะแยกตัวเลขอะไรได้บ้างที่นำมาใส่ในช่องนี้ และช่องนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูสิคะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ว่างตรงนี้นะ เด็กๆสามารถเขียนความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ ช่องว่างตรงนี้นะ ที่เป็นพื้นขาวๆตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถเขียนความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ เอ๊ะ ทีนี้คุณครูมีคำถามค่ะ ตรงนี้มัน7 มัน7 แล้วก็มัน7 ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้านล่างสีฟ้ากับสีชมพูตรงนี้ เวลาเราแยกจำนวนแล้ว เราสามารถเขียนเลขซ้ำกันได้ไหมคะ เช่นแบบนี้ค่ะ เช่นสมมุติว่า7ใช่ไหม น้องบอกว่า อะไรนะ 5 กับ 2 แล้วกัน น้องบอกว่า 5 กับ 2 ครับคุณครู แต่ตรงนี้น้องเขียน 5 กับ 2 5 กับ 2 แบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้เป็นยังไง แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่าผิดนะคะ เราห้ามเขียนตัวเลขเป็นยังไงคะ ห้ามเขียนตัวเลขซ้ำกันนั่นเองนะ ห้ามเขียนตัวเลขที่ซ้ำกันใช่ไหม ถ้าเราเขียน 5 กับ 2 แล้วเป็น 7 แล้วนะคะ เวลาแยกออกมา 5 กับ 2 เป็น 7 แล้ว ในช่องต่อไปต้องเป็นจำนวนอื่น ต้องเป็นเลขอื่นเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลย 8 เอ๊ะ เราแยกออกมาซิว่าตรงนี้นะคะ ใส่มาตรงนี้ ใส่มาช่องนี้ 8 เราแยกจำนวนได้เป็นเลขอะไรบ้างนะคะ คราวนี้เด็กๆพร้อมที่จะทำใบกิจกรรมหรือยังคะ เก่งมากค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ยากด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กก็ส่งมานะคะ ในกลุ่มงานส่งการบ้านด้วยนะคะ ในใบกิจกรรมที่ 10 นะคะ ค่ะก่อน จากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะ แล้วอย่าลืมส่งใบกิจกรรมที่ 10 มานะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะสำหรับวันนี้นะ สวัสดีค่ะ เจอกันวันอะไรคะ เจอกันวันอังคารหน้านะ บ๊ายบายค่ะ